สวัสดีครับครัววิมานดินมาแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะทำ นี่ครับวันนี้เรามีไก่เหนียวนะครับ ในนี้มีไก่เหนียวสองตัวนะครับ ก็ผมจะทำเป็น โหยไก่นะครับอันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันมันจะอารมณ์แบบไก่ไก่ใต้น้ำครับแต่ว่าจะใส่ผงพะโล้แล้วก็พวกใบกะเพราอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ดูเข้ามาครับผมจะทำครั้งแรกนะครับเขาเรียกโหยไก่นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่เป็นไก่เหนียวถ้าต้มหรือว่าผัดอะไรพวกนี้มันเหนียวนะครับไก่เนี่ย เราต้องทำแบบ แบบ ตุ๋นนานๆนะครับให้มันเปื่อย นะครับเหมือนที่ผมทำไก่ใต้น้ำไปคลิปที่แล้วนะครับ อันนั้นก็ไก่เหนียวเหมือนกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำเครื่องแกงกันก่อนนะครับ ก็มีนี่ครับ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้แล้วก็ข่าครับ แค่นี้นะครับแล้วก็จะเอาพวกนี้ไปปั่นครับใส่กับพริก พริกแห้งพริกสดนะครับ เราติดตามชมครับผมครับเราก็จะทำการหั่นพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปั่นนะครับไม่ได้เอาไปตำนะครับ ก็คือว่าตำเนี่ยมันจะนานหน่อยนะครับ ต้องมีครกหินนะครับมันถึงจะ ถึงจะแบบแหลกดีครับ แต่ครกที่นี้มันเป็นครกพลาสติกนะครับแต่ว่าครกครกดินเผาผมก็มีนะครับแต่ว่าถ้าปั่นเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่านะครับ แต่ถ้า ถ้าตำเนี่ยกลิ่นอโรมาของไอ้พวกอันนี้ครับเครื่องเทศพวกนี้มันจะ มันจะออกมานะครับกลิ่นหอมกว่านะครับ นี่ครับตะไคร้ ตะไคร้นะครับเราจะใส่ สามหัวไปเลยครับ เอ้ยเออสามหัวแหละน่าจะเขาเรียกเป็นหัวนะครับ น่าจะใช่นะครับ พริกแห้งพริกสดนะครับตะไคร้หอมกระเทียมนะครับเครื่องแกงของเรานะครับแล้วก็ข่านะครับ เครื่องแกงของเราที่เราจะไปปั่นนะครับ นี่ครับ นี่หอมกระเทียมเราเรียบร้อยครับ โอ้โหร่วงไปแล้วหนึ่งอัน ไม่เป็นไรครับ ข่าครับผม ทุกอย่างที่นี่ ไม่ได้ปลูกเองนะครับพวกข่าตะไคร้พวก อันนี้ครับแล้วก็เออผมจะใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดไปด้วยครับ ข่านี่ผมก็จะหั่นให้มันเล็กหน่อยนะครับ ครับสับไปอย่างนี้เลย ให้มันง่ายต่อการปั่นนะครับ นี่เลย ผมก็จะไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะครับข่าก็พอประมาณนะครับใส่เยอะเกินไปมันจะ มันจะออกส้มๆไปหน่อยครับ และนี่ก็คือเครื่องแกงของเรานะครับนี่ครับ พริกสดพริกแห้งนะครับอันเนี้ย มันมันเป็นพริกแช่แข็งนะครับ <laughs> พริกสดพริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนี่ครับใบมะกรูดของเราครับเช่นเดิมครับแห้งๆนะครับ แล้วก็ข่า ตะไคร้หอมกระเทียมครับเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ไปปั่นรวมกันแล้วก็ใส่กะปิไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จมาแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นครับผมจะใส่อันนี้ไปไปเลยนะครับเนี่ยครับ ผงนัวผงชูรสนะครับใส่ไปในนี่เลย ก็พอประมาณนะครับ พริกแกงของเราจะได้มีความนัวอยู่ในนี่เลยครับ เกลือนี่ผมยังไม่ใส่ครับผมใส่กะปิไปแล้วนะครับกะปิอยู่ในนี่ครับเกลือนี่ ไม่ต้องก็ได้ครับ สูตรใครสูตรมันครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นเลย นี่ครับพริกแกงของเรา เสร็จเรียบร้อยครับ แบบนี้เลย นี่ครับ หอมมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ย มาคลุกๆกับไก่เนี่ยครับ ไก่เหนียวของเรา แล้วก็จะปรุงรสด้วยรสดีนิดหน่อยครับจะติดตามชมครับผม นี่ครับ อากาศมันร้อนครับ ทำกับข้าวไปด้วยก็ จวดไปด้วยครับผม นี่ครับพริกแกงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมก็ใส่กระปุกไว้แบบนี้นะครับพอจะใช้ผมก็จะตักออกมาใส่เอานะครับก็ได้ประมาณ สองสามมื้อก็หมดแล้วครับเพราะว่าผมก็ทำกับข้าวบ่อยนะครับ นี่เป็นไก่ครับนี่ครับ ไก่ของเราเอาใส่ลงไปเลยครับ ทัพพีส้มในตำนานของผมครับนี่ครับดูสมบุกสมบันมากครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ไก่นี่ผมหั่นสับแล้วก็ล้างไว้แล้วครับ เราจะใส่ไปในหม้อนึ่งแบบนี้ครับหม้อนึ่งข้าวเนี่ยครับที่ผมเคยทำ แบบคลิปอันนี้ครับ คลิปไอ้ไก่ใต้น้ำนะครับเราจะทำคล้ายๆไก่ใต้น้ำนะครับ จะแบบกั่นไก่นะครับเพราะว่าไก่ที่เราได้เนี่ยมันเหนียวนะครับเราได้มา มันเป็นไก่เหนียวนะครับ พริกแกง หอมมากครับ โห ผมนี่ภูมิใจมากนะครับกับการทำพริกแกงของผมนะครับ เรียบร้อยครับผมมาใส่ประมาณสองช้อนนะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับด้วย อันนี้ครับ ผงนัวใส่ไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราใส่ในพริกแกงแล้วเราใส่นี่อีกหน่อยเดียวครับนี่ครับหน่อยเดียวของผมก็ประมาณสองช้อนนะครับ แล้วก็รสดีครับรสดี รสดีของผมนี่มันจะแข็งๆหน่อยครับมันอยู่ในเนี่ยครับ ใส่รสดี ใส่รสดีลงไป นี่ครับ พอประมาณครับ ใส่เยอะมันจะเค็มเอานะครับ แล้ว โหยไก่นะ ผมมาใส่ผงพะโล้ไปด้วยนะครับนี่ผงพะโล้ครับ หนึ่งซองเลยเราใช้หนึ่งซองครับ แต่ถ้าใครแบบซื้อแบบเป็นเครื่องที่มีพวกไม้เป็นแบบไม้ๆนั่นก็จะน่าจะหอมหน่อยนะครับแต่ผมใช้แบบนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยวอน ผงพะโล้ของรสดีครับ แล้วก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะครับซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมใส่ลงไป ครับ อันเนี้ยผมก็เคยเนี่ยครั้งแรกนะครับที่ผมทำเนี่ยใส่พริกไทยไปด้วยครับเพราะว่าแต่ก่อนนะครับผมมี พี่ที่สมัยไปทำงานอยู่ไต้หวันเขาทำให้กินนะครับผมก็รู้สึกว่ามันอร่อยดีนะครับ ก็เลย อยากลองทำดูบ้างนะครับ แล้วผมจะใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับเนี่ย น้ำตาลปี๊บดีกว่าเนาะน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวไปดูน้ำตาลปี๊บก่อน นี่ครับ น้ำตาลปี๊บหมดนะครับใช้น้ำตาลทรายแทน ใส่ไปไม่ค่อยเยอะครับ กะกะเอาเลยครับ ไก่เยอะก็ใส่ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ผมก็ชอบหวานซะด้วยครับ แล้วก็ มันมีนี่ครับ ผมเห็นเขาใส่นี่ด้วย น้ำกระเทียมดองครับ มันอาจจะเป็นเมนูที่ดูมั่วๆนะครับแต่ ผมว่ามันอร่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมโทนไปด้วยนะครับกระเทียมโทนนี่ใส่น้ำกระเทียมดองไปหน่อยนึง ครับ นี่ครับ นี่เป็นกระเทียมโทนครับผมก็ชอบกินนะครับเนี่ย อืม หวานเยอะ อีเหมียวนะมันจะเห็นผม แบบเอาอะไรเข้าปากแล้วมันจะร้องตลอดนะครับอีเนี่ย มันเคยได้กินครับ อืม อืมอืม กินแก้มเบียร์อร่อยครับ ทำอย่างนี้ดูครับ อืม นี่ครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะทำการ คนนะครับ คนให้พริกแกงกับเครื่องทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ ผมไปดูใน ในสูตรในพวก Google มา บางที่เขาใส่ผงกะหรี่ด้วยนะครับแต่ เดี๋ยวผมหาดูก่อนผมผมน่าจะมีนะครับผมก็อยากจะ อยากจะใส่อยู่ครับ มันน่าจะโอเคอยู่นะ นี่ครับเราก็คนๆอย่างนี้ครับคนให้มันเข้ากันเลย ผมมาใส่น้ำไปหน่อยนึงนะครับเพราะ ถ้ามันแห้งๆเกินไปมันจะอารมณ์แบบคนยากนะครับ เราจะ กลั่นไก่นะครับแบบไก่ใต้น้ำก็จะเอาน้ำ ใส่กระมังเนี่ยวางวางไว้ข้างบนแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมหาผงกะหรี่ผมก่อนผมว่าน่าจะมีนะ ทะแดน ว่าแล้วผมเห็นแวบๆนะครับนี่ครับ ลองใส่ดูนะครับ เออเดี๋ยวเมนูครับ ต่อไปต้องมีแบบ แบบแกงกะหรี่บ้างนะครับแบบ แบบกุ้งหมึกผัดผงกะหรี่อะไรพวกนี้ครับ จะ ไม่น่าใส่หมดนะครับผม โอเคใส่นี่ โอ้มันมีหน่อยเดียว ใส่หมดเลย ผงกะหรี่ด้วย เหมือนมันจะเยอะนะครับเครื่องนะครับ <laughs> ใส่อะไรไปไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยใส่ผงกะหรี่ไปด้วยโอ้โหหอมว่ะเฮ้ย หอมว่ะ เราคนก่อนครับ คนก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ต้นหอมผักชีไปทีหลังด้วยแล้วก็พวกใบกะเพรานะครับเดี๋ยวเราจะอันเนี้ย น่าจะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมจะไปตุ๋นข้างนอกใช้แก๊สประมาณหนึ่งกระป๋องหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับผม นี่ครับแล้วก็ตั้งเตาครับจุด แก๊สครับ แล้วนี่ก็คือน้ำนะครับเนี่ยครับน้ำใส่กระมังแล้วก็วางไว้บนนี่เลย ปึ๊บ ผมจะใช้ประมาณสักสามสี่น้ำนะครับ เปลี่ยนครับพอน้ำมันร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำข้างบนเนี่ยมันจะเป็นไอขึ้นแล้วมันก็จะเหมือนเดือดปุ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 ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ต่อ เหมือนเป็นการแบบ เขาเรียก อารมณ์แบบหม้อแรงดันนะครับ ครับตุ๋นในเนี่ยนะครับผมจะตุ๋นประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวแล้วก็คนดูด้วยนะครับว่ามัน มันเปื่อยหรือยังนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับผม อ่า นี่ครับตอนนี้เราก็ออกมาตุ๋นอยู่ข้างนอกนะครับก็คือจะเอาน้ำไว้ข้างบนอย่างเงี้ยครับเนี่ย พอน้ำมัน เป็น ไอร้อนๆแบบนี้นะครับมันจะเดือดนะครับเราก็เปลี่ยนน้ำนะครับค่อนข้างที่จะ เดือดไวนิดนึงนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำบ่อยหน่อยครับเป็นการ ตุ๋นนะครับ อารมณ์แบบ ไก่ใต้น้ำนั่นแหละครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนไปประมาณ น่าจะ สี่ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปใช้เวลาน่าจะประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ แก๊สประมาณกระป๋องหนึ่งป๋องกว่านะครับ <laughs> อย่ามาตุ๋นอยู่ข้างนอกครับข้างในมันมันร้อนนะครับก็คือมันมีไอขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็คนให้ดูนะครับ นี่ครับ ซูมเข้าไปครับ ดูใกล้ๆไม่ได้ไอมันจะขึ้นครับดูแบบโอ้โห เหมาะเป็นกับแกล้มยิ่งนักครับ นี่ครับ อ่ะครับ เติมครับเติม ก็หลังจากที่เราเอาไปตุ๋นข้างนอกนะครับ ได้ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ประมาณเนี้ยครับ น่าจะประมาณสองชั่วโมงนะครับอ่ะครับ ก็ น้ำเนี่ยผมเปลี่ยนไปประมาณน่าจะเจ็ดแปดรอบนะครับ คือเราไปตุ๋นข้างนอกแล้วก็ น่าน่าจะประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็เอาเข้ามาข้างในเพื่อปิดคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ โหวันนี้ก็พอแล้วครับ น่าจะปิดแก๊สได้ละ ประมาณสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาอันนี้ให้ดูครับ เราจะเอาเอาน้ำนี้ไปเทก่อน เนี่ยครับโห เออเปื่อยครับ เปื่อยใช้ได้ครับ ดูครับ โอ้ไม่ได้ครับ <laughs> ยกยกให้ดูไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอกล้องมาถ่ายครับ นี่ครับ ดูครับ คนให้ดูครับนี่ครับ มันก็เปื่อยนะครับ นี่เป็นไก่เหนียวนะครับ นี่ ไก่เหนียวแบบเหนียวมากๆนะครับ มาชิมตัวนี้ให้ดูนี่น่อง เปื่อยครับใช้ได้ครับ นี่ครับ เป็นการกั่นไก่นะครับ หรือว่าไก่ใต้น้ำนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราใช้เครื่องปรุงแบบมีผงพะโล้มีผงกะหรี่นะครับ อะไรไม่รู้มากมายนะครับ เยอะแยะเหลือเกินนะครับ อันนี้ผมใส่อันนี้ไปด้วยครับ ใส่ลูกโดดไปด้วยครับ นี่ เป็นลูกโดดหายไปไหนละเป็น เป็นพริกเม็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่กะเพรานะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ นี่เดี๋ยวติดตามชมครับผมดูครับว้าว นี่ครับ ผมก็ไปเก็บกะเพรามาครับนี่ กะเพราที่เราปลูกเองนะครับ นี่ครับ ผมอัดคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ว่าเราปลูกอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ กะเพราครับ ใส่กันไปเลยครับ หอมซอสๆครับ ใส่กะเพราไป แล้วนี่เป็นต้นหอมผักชีครับ นี่ครับ ซอยไปแล้วครับ ใส่ลงไปครับ อืม ใส่ไปเลย แล้วก็คนครับผม อืม จ่อได้กะเพรากับต้นหอมไปหอมมากครับ จอดครับ ว้าว โอ้ อย่างหอมเลยครับ แล้วก็เปื่อยดีครับ ปิดแก๊สครับ เมื่อกี้เราปิดไปแล้วเราเปิดขึ้นมาอีกทีครับ เรียบร้อยครับอืม อืม ยอดครับ ว้าว มาครับเดี๋ยวเราจะมาตักมาชิมกันสักหน่อยครับมาชิมมันกับแกล้มกันสักหน่อยนะครับ นี่ ผมจัดน่องมาเลย มาชิมครับโอ้โห มันเข้มข้นมากๆนะครับ เดี๋ยวตักเอากระเทียมไอ้นี้ด้วยเทียมโทนด้วยครับ นอนครับ อืม ร้อนๆเลยครับ ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ ดูครับ ชิ้นเนื้อไก่ครับ โอ้โหร้อนครับ ขอดื่มเบียร์สักหน่อยครับ อืม อ่า กระดูกร่อนออกมาเลยครับ สองชั่วโมงเปื่อยจริงครับ อร่อยครับ อร่อยเลยครับ มันก็ออก ออกแนวแนว แนวทางเลนะครับ จะได้กลิ่นความหอมของพะโล้แล้วก็ผงกะหรี่ด้วยครับแล้วพริกแกงผมก็อร่อยมากๆนะครับ <laughs> นี่ครับ กระเทียม กระเทียมโทนนี่อ่อนไปเลยครับ หนัง ใช้ได้ครับ แซ่บครับ ได้ความเผ็ดร้อนแล้วก็กลิ่นหอมของพวก เครื่องเทศนะครับทั้งเครื่องแกงเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศก็พวก ผงกะหรี่แล้วก็ ผงพะโล้นะครับแล้วก็ได้ ความหอมของกะเพราอีกนะครับต้นหอมผักชีไปอีกโอ้โหมันเป็นการ ผสมผสานที่ลงตัวนะครับ พูดแบบเชฟนะครับแต่ผมไม่ใช่เชฟนะครับ ก็ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับรายการการทำอาหารนะครับ ก็จะไปถ่ายพวกแปลงผักที่ผมปลูกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ แล้วก็ เรื่องฟาร์มนี่ก็เดี๋ยวผมจะให้แม่ผมอัปเดตมาให้ชมนะครับ ที่ไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็จะคือให้แม่ถ่ายคลิปมาแล้วก็ผมจะลงในช่องนะครับ ครับ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม